Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my
เย้เจอกันเราก็ช่องซินแฮปปี้ โอเคทุกคนวันนี้คลิปของซินวันนี้ก็คือว่าซินจะแกล้งน้านะทุกคน คือหลังจากที่ซินลงคลิปแกล้งน้าก็รู้สึกเหมือนประมาณว่าเออคนก็เข้ามาดูเยอะแล้วก็ชอบในการแกล้งน้านะทุกคน แล้วทีนี้ซินคิดมาได้คือว่าซินจะแกล้งน้า ด้วยที่ว่าซินจะเอาแมวนะไปขึ้นตรงรถยนต์ของน้าคือเป็นรอยเท้าของแมวนะทุกคน คือว่าน้าก็เป็นคนที่ห่วงรถเหมือนกัน เหมือนกับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนที่แบบว่า เหมือนน้าห่วงห่วงบ้านหรือว่าห้องที่ซินทำรกนะทุกคน แล้วทีนี้ซินจะเอาเจ้าโทนี่นี่นะทุกคน
ไปผสมกับดิน
แล้วก็ให้มันไปแตะบริเวณของกระโปรงรถหรือว่าอะไรสักอย่างต้องไปดูสถานที่จริงก่อนว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมจากการที่ว่าแมวมันกระโดดขึ้นนะทุกคนเพราะว่าคือเราต้องทำแบบว่าให้มันเนียนที่สุดแบบว่าแมวอ่ะมันขึ้นไปบนรถอะไรประมาณนี้นะทุกคน และก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปของซีนนะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งและกด subscribe ข้างล่างด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปของซีนนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มีคนติดตามซีนถึงหนึ่งร้อยคนแล้วขอบคุณมากๆทุกคน ก็ซินก็จะพยายามทำคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆนะทุกคน เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาทุกคน ไปดูกันเลยทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้ซินก็ได้แล้วนะเดี๋ยวซินขอทำการเอาดินใส่ไปในนี้ก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ซินได้แล้วนะ ได้ละ ต่อไปตอนนี้ก็คือต้องไปผสมน้ำนะทุกคน ไปไปกัน โอเคทุกคนเริ่มทำการใส่นะทุกคน นี่นะ พอ ใส่เรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ถ้าเราใส่เยอะมันอาจจะจางก็ได้ทุกคนซินอาจจะเททิ้งหน่อย ขอเททิ้งก่อน โอเคทุกคนได้เรียบร้อย ต่อไปก็คือต้องไปทำตรงบนรถนะทุกคน ไปกัน โอเคทุกคนตอนนี้ซินก็ได้มีมี่มาแล้ว เพื่อมาแผนการของเรานะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ามี่เนี่ยตั้งใจจะร่วมแผนการกับซินนะว่าแกอะมันไส้กับน้าตุมากๆเลยทุกคน มีพอไหม พร้อมค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ ไปทุกคนไปเริ่มแผนการกัน อย่างแรกนะทุกคน ซินจะเอาให้มี่เนี่ยจุ่มเอามือมันเนี่ยจุ่มในนี้ทุกคน โอเคทุกคนไปดูกัน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเรียบร้อยหมดแล้วทุกคนดูผลงานของเรา ชื่อดึงเป็นรอยปะล่ะ เป็นรอยไหมล่ะดูโอ้โหข้างๆทุกคนข้างๆอีกนิดนึง คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วน้าซินเลิกประมาณห้าโมงแล้วทุกคนเราก็จะรอน้าแล้วคือตอนเนี้ย เราไม่เจอไอ้โทนี่เราจะให้โทนี่ standby อยู่ข้างบนนี้ทุกคนบนนี้ เพื่อที่แบบว่าเออมันขึ้นมาหน้าอะไรเงี้ยแต่จริงมันไม่ได้ขึ้นมาหรอกคือไอ้โทนี่เป็นคนทำเอ้ยไม่ใช่โทนี่ดิไอ้มิมี่เป็นคนทำนะทุกคน นี่ คือเราก็รอ อยากให้โทนี่มันมัน standby อยู่ข้างบนนะเพราะว่ามันจะได้เนียนไงเพราะว่ามันชอบขึ้นรถคันนี้อยู่แล้วโอเคทุกคนรอรอรอ ไปเจอกันทุกคน เฮ้ย อะไร เออ ตูดูรถนะตูดิ ตูดูรถนะตูดิ
ก็โทนี่ทำเมื่อกี้
เดี๋ยวทำเอง ไปไหนมาลาจังเลย ทำไมมานานจังเลย
อะไรมองแต่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป งานบ้านไม่รู้จักทำไม่ต้องมาส่อง
ฮะทำไมมานานจังเลย
เหนื่อย มา
ประตูตลาดนั้นหมดหรือยัง ประตูตลาดเขาปิดหรือยัง
ต้องไปคุยกับมันผ่านคลิปมันตอแหลเพราะมันจะตัดต่อ
โอเคทุกคนคลิปก็จบไปแล้วสรุปคือน้าจับโป๊ะเราได้ว่าเราแกล้งนะเพราะเราไม่เนียนเพราะทุกคนเพราะว่าเราคือไปอยู่จุดจุดนั้นเลยอะคือไปรอออยู่ตรงนั้นเลยที่แบบว่าน้ารู้เลยว่าทำไมซินอยู่ตรงนั้นตรงนั้นทำไมซินอยู่นั้นเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือน้ารู้เพราะว่าน้ามีกล้องนะทุกคน ก็คือเราก็แบบเออเป็นครั้งแรกที่โดนจับโป๊ะด้วยแหละเพราะว่าไปอยู่สักแบบโอ้โหแบบไม่ใช่ยืนอะเขาเรียกว่านั่งรอสักขนาดนั้นนะทุกคน ก็ก็โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ก็จบไปแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ถึงสองร้อยคนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย